ข้อที่หนึ่งก็คือจิตใจที่เข้มแข็งนี่เอาชนะได้ทุกอย่าง การจะทุกข์หรือสุขเนี่ยการจะทุกข์หรือไม่ทุกข์เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับจิตใจของเราเอง คิดว่าทุกข์มันก็ทุกข์นะคิดว่าสุขมันก็สุขเนี่ยคือว่าคือถ้าจะเปรียบก็จะเปรียบเทียบว่าถ้าจะเปรียบเหมือนกับความทุกข์เนี่ยเหมือนกับก้อนหิน หากมีคนเอาก้อนหินเนี่ยมาฝากให้เราถือไว้เนี่ย แล้วก็ก้อนหินนั้นนะมันก็เป็นก้อนหินแห่งความทุกข์ ถ้าเกิดว่าเราถือไว้เนี่ยมันก็จะทำให้เราหนักทำให้เราเป็นความทุกข์ทำให้เกิดความทุกข์แต่ถ้าเกิดว่าเราวางก้อนหินนั้นลงเนี่ยก็จะทำให้เราไม่เป็นทุกข์อันนี้มันก็เรียบง่ายนะญาติโยมอาตมาว่าอืมจริงๆนะถ้าเราสังเกตตรงนี้เหมือนที่หลวงพ่อชาเคยพูดไว้ กับโยมที่ไปหาขออภัยนะขอดื่มน้ำนิดหนึ่งนะจ๊ะ หลวงพ่อชาก็อุปมาว่าความทุกข์นี่มันเหมือนก้อนหินถ้าเราวางลงเนี่ยมันก็เราก็เบาอันนี้ สิ่งหนึ่งเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ถามว่าทำไมเราจึงต้องฝึกฝนจิตใจเราเพราะว่าจิตใจเราโดยทั่วๆไปก็อาจจะมีความอ่อนไหวเวลาที่ถูกอะไรมากระทบเนี่ยเพราะนั้นก็ต้องฝึกฝืนฝึกอดกลั้นแล้วก็ฝึกที่จะมีให้เกิดสมาธิมากขึ้นเมื่อมีสมาธิมากขึ้นก็จะทำให้เราเกิดปัญญามองเห็นหรือสามารถที่จะตั้งรับสิ่งต่างๆที่เข้ามากระทบในจิตใจเราเพราะนั้นจิตใจที่เข้มแข็งเนี่ยก็เป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เกิดความสุขที่ถาวรมั่นคงในทั้งในปัจจุบันและก็ในอนาคตและในข้อที่สองก็พูดถึงอยู่กับสิ่งที่ที่เป็นเหมือนเราสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เราพอใจเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรามีความสุขเพราะว่าบางทีความทุกข์นี่เกิดก็เกิดจากการที่เราไปปลุกกิเลส มันก็ทำให้เราความทำให้เราเกิดความทุกข์นะแล้วก็บางทีมันก็เกิดจากความคาดหวังหรือก็เมื่อเราเราไม่มีความคาดหวังแน่นอนว่าเราก็ไม่ผิดหวังอันนี้ก็ก็อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยทีเดียวนะถ้าเกิดว่าเราไม่พอใจแม้กระทั่งร่างกายเรานี่ก็ก็ทำให้เราไม่มีความสุขอันนี้ก็เป็นเรื่องจริงจริงๆเลยนะไม่พอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ก็ไม่ทำให้เรามีความสุขถ้าเกิดว่าใจเราดิ้นรนอยู่ตลอดเวลาอันนี้ก็เป็นความจริงอย่างหนึ่งแล้วก็ถ้าเกิดว่าตรงนี้มันมีอยู่ในใจที่มองไปตามความเป็นจริงพอใจในตามความเป็นจริงก็อีกเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จะสร้างความสุขที่ถาวรขึ้นณปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตแล้วข้อที่สามก็คือมองเห็นคุณค่าในตัวเองบางทีคนเราก็มีทุกข์ก็เพราะว่ามัวแต่มองว่าเราสู้คนอื่นไม่ได้ด้อยกว่าคนอื่นทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม แต่การมัวแต่สงสารตัวเองหรือโทษตัวเองเนี่ยมันก็ทำให้เราเกิดความทุกข์เช่นเดียวกันนะความทุกข์ที่เกิดจากการโทษตัวเองเกิดจากการสงสารตัวเองก็เป็นเพราะว่าเรายังไม่เห็นคุณค่าในตัวเรามันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ก่อเกิดความทุกข์ในใจเรานะเพราะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ที่สำคัญถ้าเกิดว่าเราเห็นคุณค่าในตัวเราเนี่ยก็สิ่งอื่นๆความสุขอื่นๆก็จะเข้ามาแล้วเราก็จะไม่โทษตัวเรานะแล้วก็เราก็จะไม่ไปด้อยค่าตัวเรานะครับแล้วก็ข้อที่ข้อข้อที่ห้าเนี่ยญาติโยม อ่าอาตมาข้ามไปหรือเปล่านะญาติโยมข้อที่สามข้อที่สาม <laughs> ข้ามไปคือให้คุณค่ากับผู้คน คือผู้คนเนี่ยไม่ใช่วัตถุนะอันนี้ก็จริงๆเลยนะถ้าเราให้คุณค่ากับผู้คนให้คุณค่ากับ คนอื่นๆสิ่งต่างๆอย่างเงี้ยก็เป็นสิ่งหนึ่งเวลาที่เราให้คุณค่าใจเราก็มีความสุขเช่นเดียวกันอันนี้อันนี้ก็จะมาก็ว่าเป็นเรื่องที่จริงนะบางครั้งเนี่ยในโลกปัจจุบันนี้ก็มีการ บางทีก็ การที่ไม่เห็นความสำคัญของคนอื่นก็บางทีใจเราที่ไปดูถูกดูแคลนคนอื่นก็ทำให้เป็นทุกข์ได้เช่นเดียวกันแล้วก็ข้อที่ห้านี้ก็คือกินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกิน ตรงนี้อาตมาว่ามันก็เป็นการสร้างความสุขที่ถาวรเช่นเดียวกันนะไม่เช่นนั้นก็บางครั้งการตามใจปากหรือตามใจความอยากเนี่ยบางครั้งก็เป็นเป็นสาเหตุของการก่อเกิดความทุกข์ที่มันอาจจะมีความสุขชั่วเป็นความสุขเร็วๆความสุขด่วนๆได้ความสุขนะแต่ว่าบางทีในความสุขที่มั่นคงถาวรในอนาคตเนี่ยบางครั้งมันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขนะแต่ว่ามันอาจจะเป็นทำให้เรามีความทุกข์ในอนาคตนะเพราะนั้นก็พฤติกรรมในการบริโภคก็เป็นเรื่องที่ที่สำคัญอันนี้ก็เป็นในส่วนของห้าข้อนะญาติโยมนี้อาตมานำมาฝากญาติโยมแล้วก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เป็นอีกสิบข้อวันนี้ในวันเข้าพรรษาได้นำมาฝากญาติโยมก่อนที่จะเข้าไปสู่เนื้อหาหนังสือของเคล็ดลับของความสุขญาติโยมก็ลองลองให้ควรตามไปด้วยนะในในสิบข้อนี้ข้อที่หนึ่งคือสิบข้อนี้จะทำให้เรามีความสุขญาติโยมลองใคร่ครวญดู ไม่มีใครถูกไม่มีใครผิด ไม่มีใครถูกไม่ว่าไม่มีใครผิดนอกจากความคิดไม่ว่าความคิดของเราแล้วก็ความคิดของคนอื่นไม่ว่ามุมหรืออีกอย่างก็คือมุมมองอาจจะไม่ถูกใจเราแต่อาจจะถูกใจคนอื่นหรือจะทำให้คนอื่นถูกใจเราเนี่ยมันก็มันก็เลยมีผิดมีถูกขึ้นมาอันนี้ก็เป็นข้อหนึ่งว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีใครผิดใครถูกนะแต่ว่ามันเป็นแค่ความคิดของแต่ละคนมุมมองของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะญาติโยมอันนี้ญาติโยมก็ลองใคร่ครวญดูว่าเอออาตมาว่าก็เคยได้ยินจากอาจารย์ที่เคยสอนบาลีอาตมาภาพตอนที่อยู่คงโพจังหวัดอุตรดิตถ์ท่านก็บอกว่าเออไม่มีใครผิดใครถูกนะนอกจากความคิดท่านก็พูดง่ายๆอาตมาก็ว่าเช่นเดียวกันนะบางทีเราบางคนก็บางครั้งการโต้แย้งกันเนี่ยก็เกิดจากจะต้องถูกถูกให้ได้เพราะเพราะถ้าเกิดว่าคนหนึ่งมีความคิดว่า ความคิดของเรานี่มันถูกคนอื่นผิดเนี่ยมันก็เกิดการโต้แย้งกันแล้วก็อาตมาก็ว่าเออมันเป็นสาเหตุอย่างหนึ่งเลยนะที่ทำให้เราเป็นทุกข์จริงๆเลยทีเดียวนะอันนี้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรามีความสุขได้ถ้าเกิดว่าเออไม่มีใครผิดใครถูกหรอกนอกจากความคิดข้อที่สองเมื่อโมโหเนี่ยก็ขอให้ทบทวนเวลาของชีวิต เมื่อเกิดความโมโหขึ้นมาก็ให้ทบทวนเวลาของชีวิตนะว่าเราต้องเสียไปกับความโมโหโทโสเนี่ยถ้าเกิดว่ามันโมโหนานเท่าไหร่มันกุนนานเท่าไหร่มันก็พลาเวลาหรือมันฆ่าเวลาแห่งความสุขของเราไปแล้วก็เราก็ไม่รู้เลยว่าเวลาของชีวิตก็ไม่แน่นอนอย่างอาตมาได้อ่านข่าวนักปีนตึกที่โอ้เขาลง status ลงใน Facebook ลงใน YouTube ของเขาเข้ามาเป็นนักปีนตึกนักผาดโผนที่มีชื่อเสียงมากแล้วก็มีคนติดตามเขาจำนวนมากแล้วก็ ข่าวออกมาอาตมาได้ได้ดูข่าววันนี้เขาไปตกตึกสูงประมาณสี่สิบกว่าชั้นอันนี้ก็ ก็ชีวิตมันก็ไม่แน่นอนนะบางทีความเสี่ยงมาความเสี่ยงเนี่ยมันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่หลั่งสารโดปามีนออกมาโดปามีนออกมานะแต่ว่าบางทีบางทีถ้าเกิดว่ามันอยู่ในความประมาทนี่ก็มันก็ทำให้เราสูญเสียชีวิตสูญเสียประโยชน์นะในการที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์การการใช้ชีวิตที่ถ้าเกิดว่ามันเสี่ยงเกินไปอะไรอย่างนี้ ทีนี้มาข้อที่สองก็คือว่าข้อที่สองไปแล้วนะเมื่อโมโหก็ขอให้เราทบทวนว่าเออมันมันทำให้อย่างน้อยมันก็กินเวลาแห่งความสุขในใจเราไปนะแล้วข้อที่สามก็คือการ พบหน้ากันวันนี้ก็ผ่านไปอีกครั้งหนึ่งนะอย่างญาติโยมมาพบหน้าวันนี้เราอาจมาได้ยินเสียงกันหรือญาติโยมเคยเห็นหน้าอาตมาหรือไม่ได้เคยเห็นเนี่ย แต่การครั้งนี้อย่างญาติโยมตอนนี้เรากำลัง ออกรายการสดอยู่ในคลับเฮาส์เนี่ยอย่างน้อยๆอาตมากำลังพูดอยู่นี้ก็กำลังมีชีวิตอยู่เหล่านี้แต่ว่าสิ่งเหล่านี้ก็มันก็เป็นครั้งหนึ่งนะมันก็จะก็จะผ่านไปแล้วก็ก็ยังไม่แน่นะว่ามันจะมีครั้งที่สองหรือเปล่านะก็มันก็ไม่มีอะไรยืนยันได้นะถ้าเรามองว่าเออมันก็เป็นสิ่งหนึ่งก็เป็นมันก็เป็นความไม่แน่นอนอีกเหมือนกันนะ ข้อที่สี่เมื่อกุ้มใจเนี่ยก็ขอให้ทบทวนชีวิตที่ลดลงตลอดเวลาเวลาเราเกิดความกุ้มใจเวลาที่เราไปยึดติดอะไรสักอย่างหนึ่งหรือที่เราไปแบกอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยบางทีก็อาจให้เราได้มาใคร่ครวญในชีวิตของเราด้วยว่าบางทีมันก็ชีวิตของเราเนี่ยมันก็ลดลงตลอดเลยนะมันก็ลดลงอะไรอย่างเงี้ยก็เวลาที่เกิดความทุกข์ขึ้นมาเนี่ยอาจจะเราอาจจะต้องมาทบทวนว่าเออถ้าเราก่อเกี่ยวกับสิ่งนี้นานเกินไปเนี่ยมันจะ work กับการดำเนินชีวิตเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะโยมนี้ก็มาในส่วนของในข้อที่ห้านะ เรื่องหลายเรื่องที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องหลายเรื่องที่ผ่านเข้ามาแล้วเนี่ยก็ผ่านไป ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์เนี่ยมันก็ไม่ได้คงทนถาวรอยู่กับเรานะเวลาทุกข์มันก็ไม่ได้ทุกข์ตลอดสุขก็ไม่ได้สุขตลอดมันก็ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ถ้าเกิดว่าเราได้มาพิจารณาตรงนี้ก็จะทำเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรามีความสุขได้เช่นเดียวกันนะไม่ว่าสุขหรือทุกข์เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่มั่นคงถาวร แล้วข้อที่หกเมื่อเราถูกเอาเปรียบเนี่ยก็ขอให้ปล่อยไปบ้างนะฮะแล้วก็คิดน้อยคิดมากเนี่ยก็ทำให้เราเป็นทุกข์เช่นเดียวกันเวลาที่เราโดนคนเอาเปรียบมากบางทีบางคนก็ชอบเอาเปรียบจังอย่างเงี้ยก็ก็บางครั้งเราอาจจะต้องปล่อยไปบ้างนะฮะบางครั้งเกิดเราเอามาคุ้นคิดก็จะทำให้เราเป็นทุกข์เช่นเดียวกันแต่แต่สิ่งสำคัญก็ขอให้เราเนี่ยเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์นะฮะเราไม่เอาเปรียบใครก็แล้วกันอะไรประมาณนี้ก็มันอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่ทำง่ายนะโยมก็ใครทำได้ก็เป็นเรื่องที่ดีมากนะก็ถ้าเกิดว่าเราคิดว่า ไม่ให้ใครเอาเปรียบเลยเนี่ยบางทีก็ชีวิตมันก็อาจจะลำบากเหมือนกันนะมันก็จะเป็นมันอาจจะเป็นทุกข์กับเรื่องเหล่านี้เช่นเดียวกันนะข้อที่เจ็ดเกิดเมื่อเราโดน แย่งอะไรไปก็ก็ขอให้เราไตร่ตรองว่าไม่มีใครครอบครอง จริงๆแล้วเนี่ยไม่มีใคร ครอบครองได้ตลอดไปเมื่อเราโดนแย่งอะไรไปสักอย่างหนึ่งก็ให้เรามาไตร่ตรองว่ามันก็ไม่มีใครครอบครองไปได้ตลอดธรรมชาติก็สุดท้ายแล้วเนี่ยทุกคนก็ ก็ไม่ได้ครอบครองไปได้ตลอดก็ต้องทิ้งไว้บนโลกใบนี้ในข้อที่แปดนี่ก็เมื่อใดที่ใครบางคนทำให้เรา